ทำไมตำรวจวัยเกษียณเลือกเบนซ์ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นี่คือปัจจัยที่ทำให้คนวัยเกษียณตัดใจเลือกซื้อรถเบนซ์มือสอง จากการศึกษาผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ได้ให้คำแนะนำว่าคนวัยเกษียณที่เลือกซื้อรถเบนซ์นะโดยเฉพาะตำรวจวัยเกษียณเนี่ยเขามักจะมีหลายปัจจัยนี้ในการพิจารณา ประกอบไปด้วย หนึ่ง สัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ รถเบนซ์เนี่ยเป็นเหมือนรางวัลชีวิตที่มอบให้ตัวเองหลังจากทำงานหนักมาทั้งชีวิต บางคนทำงานมา สามสิบ ปี หรือ สี่สิบ ปี โดยเฉพาะอาชีพที่มีเกียรติอย่างตำรวจเนี่ยการได้เป็นเจ้าของรถหรู อย่างรถ Mercedes-Benz E-Class ก็ถือว่าเป็นการยืนยันความสำเร็จในชีวิตการทำงานของเขา สอง ความปลอดภัยระดับสูง รถเบนซ์ที่มีระบบความปลอดภัยที่ล้ำสมัย ซึ่งเป็นสิ่งที่คนวัยเกษียณให้ความสำคัญมากๆ โดยเฉพาะคนที่ชอบขับรถเดินทางไกลบ่อยๆ อย่างเช่นไปเหนือไปใต้ไปอีสานไปภาคตะวันออกเนี่ย ซึ่งถือได้เลยว่าช่วยทำให้เขานั้นมีความมั่นใจในระบบ ที่มีความปลอดภัยระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก Pre-Safe ระบบเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนจุดบอด และโครงสร้างที่แข็งแกร่ง ซึ่งปกป้องชีวิตได้อย่างยอดเยี่ยมเลย สาม ก็เป็นเรื่องของความสบายในการขับขี่ ความนุ่มนวลของระบบกันสะเทือนช่วงล่าง แล้วก็เบาะที่นุ่มครับซึ่งเป็นหนังเนี่ยที่ออกแบบมาอย่างพรีเมียม ออกแบบเพื่อความสบายระดับสูง ผิวสัมผัสที่นุ่มสบาย แล้วก็ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ช่วยลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ โดยเฉพาะการขับขี่ได้หลายชั่วโมง ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมง หรือมากกว่า สิบ ชั่วโมงเนี่ย รถ Mercedes-Benz ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลย สี่ ก็คือคุณภาพในการผลิตที่ทนทาน เราจะเห็นได้ว่ารถเบนซ์เนี่ยตั้งแต่ยุค เก้าสิบ ทุกวันนี้ก็ยังมีการขับอยู่ อย่างเช่น ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นตำนานของรถ Mercedes-Benz และสำหรับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ก็เป็นรถที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความทนทาน อายุการใช้งานยาวนานเช่นเดียวกัน ซึ่งสอดคล้องกับความต้องการของคนสูงอายุที่ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงรถบ่อยๆ ห้า การรักษามูลค่ารถ เบนซ์รุ่นยอดนิยมอย่าง ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง หรือว่า E-Class เนี่ยมีการรักษามูลค่าที่ดีทำให้เป็นการตัดสินใจลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว หากต้องการขายต่ออนาคต ราคาก็ไม่ตกมากนัก โดยเฉพาะรถเบนซ์ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล ก็มักจะราคาสูงกว่าเครื่องยนต์ที่เป็นเบนซินด้วย หก ก็คือความภาคภูมิใจในการเป็นเจ้าของ การได้ขับรถเบนซ์ที่มีสัญลักษณ์ตราดาวสามแฉก สร้างความภาคภูมิใจทุกครั้งที่ขับขี่ สร้างความภาคภูมิใจให้ทุกวัน ถึงแม้จะจอดอยู่ในบ้านก็มีความสุข และเมื่อออกงานเข้าสังคมก็ได้รับการยอมรับในสังคมอย่างมีเกียรติอย่าง วี ไอ พี เจ็ด เทคโนโลยีที่ใช้งานง่าย ถึงแม้จะเป็นรถหรูที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่เบนซ์ออกแบบระบบต่างๆให้ใช้งานง่ายเหมาะกับผู้สูงอายุที่ไม่คุ้นเคยกับรถเทคโนโลยีใหม่ๆอย่าง ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยมากกว่า ซึ่ง สองหนึ่งสอง นี่ก็จะมี การใช้เทคโนโลยีที่ สามารถที่จะใช้งานง่าย มีปุ่ม shortcut ต่างๆ control ได้อย่างง่ายดาย แปด ก็เป็นเรื่องของการบริการหลังการขาย ซึ่งการบริการหลังการขายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีอู่ โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะก็จะมีอู่อยู่ทุกเขต จริงๆก็ถือว่ามีรอบกรุงเทพเลย แล้วก็อยู่ในจังหวัดหลายๆ จังหวัดใหญ่ๆ หัวเมืองใหญ่ๆ ซึ่งแต่ละอู่ก็มีมาตรฐานในการบริการที่ดี มีทางเลือกให้ลูกค้า ให้คำแนะนำให้ข้อมูลในการดูแลอย่างถูกต้องต่อเนื่อง แล้วก็สร้างความอบอุ่นใจให้กับผู้สูงอายุได้ เก้า สังคมของคนใช้รถเบนซ์ การได้เข้าร่วมกลุ่มหรือคลับของคนใช้รถเบนซ์เนี่ยเพื่อสร้างสังคมใหม่ๆ สร้างประสบการณ์ใหม่ สร้าง เพื่อนใหม่ หาเพื่อนใหม่ให้กับคนวัยเกษียณ ซึ่งเปิดโอกาสให้ได้พบปะกับผู้คนที่มีรสนิยมมีความชอบสไตล์ในการขับขี่เหมือนกัน ก็ทำให้คนวัยเกษียณนั้นชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า แล้วป้องกันสามารถที่จะไม่เป็นอัลไซเมอร์ได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญ สิบ การเข้าถึงมากขึ้นผ่านตลาดรถมือสอง ซึ่งจุดนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ โชคดีของตำรวจวัยเกษียณ หรือคนไทยที่รถเบนซ์มือสองจากป้ายแดงประมาณ สี่ล้านสองแสน ณ ปัจจุบันมีราคาที่เข้าถึงได้ตั้งแต่ประมาณ สามแสน กว่าๆไปจนถึง แปดแสน ซึ่งสามารถที่จะเลือกซื้อได้โดยเฉพาะข้าราชการที่มีบำนาญ ต่อเดือนเนี่ย สี่ห้าหมื่นก็ถือว่าเป็นเจ้าของได้แล้ว แล้วก็ทำให้ความฝันของเจ้าของรถเบนซ์เนี่ยเป็นจริงในวัยเกษียณเข้าถึงง่ายในราคาที่ไม่สูงจนเกินไป และสำหรับตำรวจวัยเกษียณโดยเฉพาะการได้ขับรถเบนซ์หลังจากใช้ชีวิตในการใช้ประเทศชาติเป็นเหมือนการยกระดับคุณภาพชีวิตที่พวกเขาสมควรได้รับ เป็นทั้งรางวัลในชีวิตและความภาคภูมิใจ ที่จะส่งต่อให้กับลูกหลาน ถ้าคุณอยากมีรถเบนซ์ในฝัน ผมช่วยสนับสนุนความฝันของคุณ ด้วยความปรารถนาดีจาก win cars win cars ผู้นำต่อต้าน รถ ย้อมแมว